สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วง First Marathon ค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้ก็เป็นวีคที่ 10 แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันนะคะ อ้อมขออนุญาตพูดถึงตารางซ้อมของวีคที่ 9 กันก่อนเลยนะคะ ค่ะสำหรับตารางซ้อมของวีคที่ 9 นะคะ วันแรกนะคะ เป็นการวิ่ง interval 200 เมตรค่ะจำนวนทั้งหมด 15 เซตนะคะ คุมเวลาภายใน 45 วินาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็วันที่ 2 นะคะ ก็เป็นการวิ่ง 12 กิโลเมตรนะคะ pace 5 ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันที่ 3 ค่ะ เป็นการวิ่ง interval นะคะก็เป็นจำนวนเซตทั้งหมด 5 เซตด้วยกันนะคะ ก็เป็น 5 กิโล 4 กิโล 3 กิโล 2 กิโล แล้วก็ 1 กิโลนะคะ ก็ 5 กิโลเนี่ยคุม pace 5 นะคะ 4 กิโลคุม pace 455 ค่ะ แล้วก็ 3 กิโลนะคะ คุม pace 450 ค่ะ 2 กิโลนะคะ คุม pace 445 แล้วก็ 1 กิโลคุม pace 440 ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันสุดท้ายนะคะ เป็นการวิ่ง 21 กิโลเมตร คุม pace 5 ค่ะ ค่ะสำหรับตารางซ้อมของวีคที่ผ่านมาของอ้อมนะคะ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่าบางโปรแกรมมีการปรับเปลี่ยนเนาะ อ้อมขออนุญาตพูดถึงตารางซ้อมของวีคที่ผ่านมาของอ้อมกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันแรกนะคะ อ้อมเริ่มต้นด้วยวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าวันพุธเนาะของวีคก่อนอ้อมวิ่ง long run 25 กิโลไปนะคะ อ้อมก็เลยวันพฤหัสอ้อมก็เลยพักให้ตัวดีขึ้นก่อนนะคะ ก็เริ่มต้นตารางด้วยวันศุกร์ค่ะ ก็เป็นการหยิบโปรแกรม 5 กิโล 4 กิโล 3 กิโล 2 กิโล แล้วก็ 1 กิโลมาวิ่งก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นการวิ่ง interval คุม pace นะคะสำหรับวันนั้นนะคะ อ้อมก็ไปวิ่งที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะคะ รองเท้าที่นำไปซ้อมนะคะ ก็เป็นตัวนี้ นี่ Nike Next Percent 2 นะคะ อ้อมเอาตัวนี้ไปซ้อมนะสำหรับการซ้อมก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็เริ่มจาก 5 กิโลนะคะ คุม pace 5 นะคะ อ้อมก็วิ่งมาที่ 455 455 455 456 แล้วก็ 453 ค่ะ ค่ะ แล้วก็เซตถัดไปนะคะ เป็น 4 กิโลนะคะ คุม pace 455 ค่ะ อ้อมก็วิ่งจบมาที่ 452 453 452 แล้วก็ 449 ค่ะ ค่ะ แล้วก็เซตที่ 3 นะคะ วิ่งคุม 3 กิโลนะคะ คุม pace 450 ค่ะ อ้อมก็วิ่งคุมมาได้ที่ 446 446 แล้วก็ 445 ค่ะ ค่ะ แล้วก็เซตที่ 4 นะคะ เป็นการวิ่ง 2 กิโลนะคะ คุม pace 445 ค่ะ คือตอนนั้นอ้อมจำโปรแกรมผิดนิดนึงนะคะ ก็เลยคุม pace จบมาที่ 437 กับ 436 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนกิโลสุดท้ายนะคะ ก็คือต้องคุม pace 440 นะคะ อ้อมก็วิ่งจบมาที่ 435 ค่ะ ซึ่งโปรแกรมวันศุกร์ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็จบตามโปรแกรมค่ะ ค่ะ แล้วก็พอมาเป็นวันเสาร์เช้านะคะ อ้อมก็ได้ไปวิ่ง Interval นะคะ 200 เมตร จำนวน 15 เซต คุมเวลาภายใน 45 วินาทีค่ะ ซึ่งวันเสาร์เช้าอ้อมก็ไปซ้อมที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะคะ รองเท้าที่ใช้ก็ยังคงเป็น Next Percent 2 คู่นี้นะคะ ซึ่งวันนั้นนะอ้อมออกไปสายนิดนึงนะคะ ทำให้แบบแดดเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ร้อนมากเนาะ ก็ยังวิ่งได้อยู่ ซึ่งเหมือนเราอะต้อง เขาเรียกว่าอะไร อากาศมันเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็ความเร็วที่ต้องใช้เนี่ยก็ค่อนข้าง เร็วนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเพจที่อ้อมวิ่งบ่อยๆเนาะ ซึ่งเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ชอบเพจนี้มากนะคะ แต่ก็พยายามคุมเพจให้จบตามโปรแกรมนะคะ ซึ่งอ้อมก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็เป็นการวิ่ง คุมทั้งหมด 15 เซตเนี่ยอยู่ที่ 40-45 วินาทีนะคะ ก็จบมาที่เพจเฉลี่ย 337 ค่ะ ค่ะ แล้วก็พอมาเป็นช่วง วันเสาร์เย็นนะคะ ก็ มีไปวิ่ง City Run นะคะ กับ ทีมงานของ Altra นะคะ ซึ่งจริงๆการไปวิ่ง City Run ครั้งนี้นะคะ อ้อมได้ register ไปเนาะ ก็เป็นผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ไปลองรองเท้าใหม่นะคะ เป็น Altra Forward นะคะ ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตัวนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอ้อมเป็นคนที่ใส่ รองเท้า Altra เนี่ย no drop คือไม่มี drop อะซ้อม Recovery Run อยู่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามที่ First Marathon เนาะ ก็จะเห็นอ้อมหยิบคู่นั้นไปใส่ Recovery Run บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้ไปลองรองเท้าคู่นี้ที่มี drop นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวรองเท้านุ่มนะคะ จากที่แบบว่ารองเท้าไม่มี drop อะ มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ติดเท้าเนาะ แล้วก็ไม่ได้นุ่มมากอะไรเงี้ย แต่พอไปลองก็รู้สึกนุ่มค่ะ ค่อนข้างดีเลยค่ะ สำหรับการใส่แบบวิ่งไม่ได้ใช้ความเร็ว แต่ว่าสามารถวิ่งได้เรื่อยๆ เพราะว่าตัวรองเท้าเนี่ยค่อนข้างจะ support เท้าได้ดีนะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าแบบชอบเลยในระดับหนึ่งนะคะ สำหรับการใส่รองเท้าของ Altra ที่มี drop เนาะ สำหรับอ้อมเนาะ ก็ไปวิ่งเก็บ route มาประมาณ 6 กิโลเมตรค่ะ ก่อนที่จะไปวิ่งเช้าวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเช้าวันอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่โปรแกรมแข่งขันที่สำคัญนะคะ สำหรับอ้อมนะคะ เป็นอ้อมหยิบโปรแกรมซ้อมวิ่งไปวิ่งวันเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ซึ่งเช้าวันอาทิตย์เนี่ย วันที่ไปวิ่ง Recovery Run นะคะ ก็ได้ใส่รองเท้าของAltra Forward เนาะ ในการ test ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็พอเช้าวันอาทิตย์เนี่ย อ้อมก็ไป วิ่งที่งาน ACV Run นะคะ ก็พยายามที่จะวิ่ง 12 กิโลเพจ 5 เนาะ แต่ว่าด้วยพื้นที่ที่จำกัดนะคะ ทำให้ไม่สามารถวิ่ง 12 กิโลเพจ 5 ได้นะคะ อ้อมก็เลยปรับตารางมาเป็น 10 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าวิ่งให้เร็วขึ้นนะคะ คือเร็วกว่าเพจ 5 เนาะ ซึ่ง ระยะที่วิ่งจริงของงาน ACV Run นะคะ ก็อยู่ที่ 4.27 นะคะ แล้วก็ pace ที่อ้อมทำได้ก็ประมาณ 4:48 ค่ะ ก็จบตารางมาได้ด้วยดีนะคะ โค้ชก็โอเค เพราะว่าเราก็พยายามวิ่งให้ pace ต่ำกว่าตารางเนาะ เพื่อจะเก็บ 10 กิโลเมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็วันที่ไปวิ่งงาน ACV Run นะคะ รองเท้าที่อ้อมใช้จะเป็น Next Percent 3 ค่ะ เพราะว่าไม่ได้เค้นมากนะคะ ก็เลยเอารองเท้าคู่นี้ไปใส่ก็วิ่งได้ค่อนข้างสบายเลยนะคะ ก็จบตามโปรแกรมมาได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็พอวันถัดมานะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ ซึ่งจริงๆ พอวิ่งตอนเช้าวันอาทิตย์แล้วเนี่ย วันจันทร์ วันอาทิตย์เย็น วันจันทร์เช้าเนี่ย อ้อมก็พยายามพักให้ดีนะคะ เพราะว่าวันจันทร์เย็นเนี่ย อ้อมอยากปิดตาราง 21 กิโลเมตรของวีค 9 เนาะ แต่ว่าเหมือนตัวไม่ค่อยดี ซึ่งตอนนั้นก็เข้าใจว่าตัวเองอาจจะพักผ่อนน้อยไปนะคะ แต่ความเป็นจริงคือ ใกล้จะเป็นรอบเดือนนะคะ พอมาเป็นวันจันทร์เนี่ย อ้อมก็เลยไปวิ่ง Recovery นะคะ ประมาณ 30 นาทีเนาะ ก็เก็บมาได้ 4 กิโลเมตร ซึ่งการวิ่ง Recovery ของอ้อมวันจันทร์นะคะ อ้อมก็วิ่ง Recovery ตรงลานจอดรถอีเกียนะคะ รองเท้าที่หยิบไปใช้ก็จะเป็นคู่นี้ ส่วนคู่นี้ไม่ได้หยิบไปใส่นานมากนะคะ น้องก็ยังเป็นคู่โปรดอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ซ้อมอะไม่ค่อยได้แบบวิ่งช้า ก็เลยไม่ได้เอาน้องไปใส่เลยนะคะ เพราะว่ามีแต่โปรแกรมเพจแบบช้าสุดก็เป็น 510 อะไรอย่างเงี้ย ก็มันค่อนข้างเค้น อ้อมก็เลยส่วนใหญ่อ้อมก็เลยจะเอาซูมไปใส่แทนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็หยิบ Saucony ไปใส่น้อง ก็ยัง happy กับการใส่น้องอยู่นะคะ ต้องบอกก่อนนะ ค่ะ แล้วก็พอมาวันอังคารนะคะ จริงๆอ้อมก็ต้องวิ่งปิดโปรแกรม 21 กิโลแล้วเนาะ แต่ว่ารอบเดือนมาค่ะ ก็คือปวดท้อง อาการปวดท้องมาเลย แล้วเราก็ต้องกินยาแล้วก็ต้องพักนะคะ หมายถึงว่างดโปรแกรมซ้อมไปเลยนะคะ มันก็เลยทำให้โปรแกรมวีคนี้เลทเหมือนเดิม ก็พยายามปิดจบนะคะ แต่ว่าด้วยเราก็ต้องดูร่างกายเนาะ คือหลักๆอ้อมก็จะดูร่างกายตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ของการซ้อมนะคะ ว่าตัวเองวันเนี้ยเหมาะกับโปรแกรมไหนก็จะมีการสลับบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เราวิ่งจบแล้วก็ไม่ตัวไม่หนักจนเกินไปค่ะ ก็เลยเลือกที่จะพักในวันอังคารนะคะ แล้วพอมาวันพุธค่ะ ก็ถามว่าแบบดีขึ้นหรือยัง ก็ต้องบอกว่าดีขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ดีขึ้นที่สุดนะคะ ก็คิดว่าในโปรแกรมวันพุธเนี่ยเป็นการวิ่ง 21 กิโลคุมเพจ 5 นะคะ สำหรับการวิ่ง 21 คุมเพจ 5 ครั้งนี้นะคะ รองเท้าที่อ้อมหยิบไปใส่ก็เป็นตัว Next Percent 2 นะคะ ซึ่งอ้อมก็ไปซ้อมที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะคะ ก็เป็นลู่ 400 เมตรเนาะ ก็พยายามวิ่งให้ดีค่ะ ซึ่งตอนที่อ้อมวิ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอ้อมไม่ได้คาดหวังมากกับการวิ่งคุมเพจ 5 เลยนะคะ เพราะว่าตัวเราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรดี 100% อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งช่วงแรกเนี่ยการวิ่ง 5 กิโล อ้อมวิ่งแบ่งการวิ่งไปทั้งหมด 4 เซตด้วยกันนะคะ 4 เซตนี้ก็คือ non stop นะคะ แต่ว่าแบ่งการวิ่งออกเป็น 4 เซตเพื่อโฉบกินน้ำนะคะ ก็จากเซตแรกเนี่ยอ้อมก็คิดว่าโอเค อ้อมเริ่มวิ่ง pace ที่สบายๆหน่อย คือไม่ได้เหนื่อยมาก มันวิ่งตอนนั้นวิ่งได้ประมาณ 5:03 ก็คุมประมาณนี้ค่ะ 5:01 ถึง 5 ไม่เกิน 5:05 รู้สึกว่าเอ้ย pace นี้มันสบาย เราก็เลยวิ่งก่อน เพราะว่าเราอยากเช็คร่างกายก่อนในช่วงแรกว่าร่างเราไปไหวไหมกับการวิ่ง tempo pace นี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคเลยค่ะ พอมา 5 กิโลท้ายนะคะ ก็ประมาณกิโลที่ อ้อมกินน้ำกิโลที่ 6 เนาะแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆจนประมาณกิโลที่กินน้ำอีกทีหนึ่งคือกิโลที่ 11 ก็ยังวิ่งได้อยู่คุม pace นี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ จนวิ่งไปที่กิโลที่ 14 ใกล้จะได้กินน้ำละ แต่กิโลที่ 15เนี่ยยังไม่ใช่กิโลกินน้ำนะคะ pace หลุดไปนิดนึงค่ะ ไปประมาณ 508 509 ประมาณนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม pace หลุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง อ้อมก็กิโลที่ 16 อ้อมกินน้ำก่อนกินน้ำอ้อมเติมเจลก่อน ก็คือการกินเจลรอบนี้อ้อมนะคะ คือกินครั้งละครึ่งซองนะคะ จริงๆอ้อมไม่ใช่คนที่ชอบกินเจลมากเนาะก็พยายามโหลดอาหารก่อนวิ่งอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบ่งเป็นกินเจลก่อนวิ่งครึ่งซอง แล้วก็กิโลที่ 16 ครึ่งซองนะคะ กินเจลแล้วก็กินน้ำในกิโลที่ 16 ค่ะ ก็พยายามปิดละ เพราะว่ารู้สึกว่าโอเค ร่างกายเรายังไปได้อยู่ ก็คือจะไม่จะเขาเรียกว่าอะไร จะไม่ตามใจตัวเองถึงขั้นแบบว่า ก็คือวิ่งสบาย pace นี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะเหลือ 5 กิโลสุดท้ายแล้วก็เลยคิดว่าโอเคเราก็คงต้องวิ่งตามตารางแล้วแหละ ก็คือคุม pace 5เนาะก็ช่วง 5 กิโลสุดท้ายอ้อมก็พยายามวิ่งให้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อคุม pace 5นะคะ ซึ่งก็ทำได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าวิ่งประมาณ 4-5 กว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบ ผลเขาเรียกว่าอะไรอะ pace รวมนะคะ อ้อมก็จบมาที่ pace 502 ค่ะ ก็พอใจมากกับการซ้อม 21K คุม pace 5 นะคะ เพราะว่าร่างกายเราไม่ได้พร้อม 100% เนาะ แล้วก็เราค่อยๆดูตัวเองด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆวิ่ง ค่อยๆปรับนะคะ แล้วสุดท้ายก็ ทำได้ค่อนข้างดีแบบที่ร่างกายเรารับไหวอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าโปรแกรมนี้ก็ทำ พอใจกับการซ้อมโปรแกรมนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการซ้อมของวีคที่ผ่านมานะคะ ก็ โดยรวมก็ทำไม่ได้ 100% นะคะ แต่ก็ให้ตัวเอง 90 กว่าแล้วกันนะคะ เพราะว่าถือว่าพอใจสำหรับร่างกายที่เราพร้อม แล้วก็เหมือนกับว่าบางโปรแกรมก็มีการปรับไปนะคะ ปรับเปลี่ยนเนาะ แต่ว่าหลังจากเนี้ย ก็คือจะดีละ เพราะว่ามันอ้อมเป็นรอบเดือนแล้ว แล้วโปรแกรมต่อจากนี้วันอาทิตย์อะจะเป็น Rest A Rest A พักแล้วก็ Rest A หมดเลยนะคะ ซึ่งคืออ้อมขออนุญาตเล่าย้อนนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนที่แบบมาดูคลิปนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะคะ อ้อมจะเป็นคนที่ตั้ง Rest A ไว้ 3 ระยะด้วยกันนะคะ คือระยะ 10 กิโลเมตรนะคะ ต้องทำ sub 45 เนาะแล้วก็ระยะ 21 กิโลเมตรนะคะ ก็ต้องวิ่ง 1 ชั่วโมง 40 ค่ะ แล้วก็ระยะมาราธอนนะคะ first marathon เนาะก็ตั้งไว้ที่ 3 ชั่วโมง 30 ค่ะ ซึ่งการซ้อม 3 ระยะพร้อมกันนะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเนาะเพราะต้องเก็บไมเลจด้วย แล้วก็ต้องเก็บความเร็วด้วยอะไรเงี้ย แต่เหตุผลที่ตั้งไว้ 3 ระยะนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ้อมอยากวิ่งไทยฟาสได้ทุกระยะนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันมาจุดที่แบบว่าเราอยากวิ่งที่บล็อกไทยฟาสแต่เราอยากเก็บ เขาเรียกว่าอะไรอะ PB ได้ทั้งหมดของบล็อกไทยฟาสนะคะ คืออ้อมเนี่ยเป็นคนวิ่งบล็อกไทยฟาสที่ Certificate ใช้ Certificate ของระยะ half marathon นะคะ คือ 1 ชั่วโมง 40 เนาะอ้อมเคยเก็บ PB นี้มาแล้วนะคะ แต่เป้าหมายอ้อมปีนี้ก็คืออ้อมอยากเก็บได้ทั้ง 3 ระยะเลยนะคะ ก็เป็นการซ้อมที่ค่อนข้างหนักและโหดเท่าที่อ้อมเคยซ้อมมา ก็พยายามที่จะทำให้ได้นะคะสำหรับ Race A ในอาทิตย์หน้านะคะ อ้อมจะไปเก็บ Race A ที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ของ Race A ระยะ 10 กิโลเมตรนะคะ ที่ฮานอยนะคะ Race A ระยะ 10 กิโลเมตรครั้งแรก ถ้าเพื่อนๆติดตามเนาะก็จะเห็นอ้อมไปวิ่งที่บางแสน 10 นะคะ ตอนนั้นก็วิ่งจบมาที่ ชิด time นะคะที่ 45:54 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรแรงหมดก่อนสุดท้ายนะคะ ก็ อาจจะหลายอย่างอะไรเงี้ย แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กินเจลด้วยอะไรเงี้ย ครั้งนี้ก็พยายามจะเตรียมตัวให้ดีเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีแบบ เขาเรียกว่าอะไร เตรียมตัวพร้อมให้ดี แล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะสำหรับสนามฮานอย Race A ครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่ง Race A ระยะ 10 กิโลอ้อมอ่ะมีทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นที่บางแสน 10 ฮานอย 10 แล้วก็สุดท้ายก็คือ ATM 10 นะคะ ก็จะไปปิดที่ตารางนั้น แต่ว่า เราอะอยากเก็บ ฮานอย 10 ให้ได้เลยนะคะสำหรับ race นี้เนาะ แต่ว่าเหมือน <laughs> ทางงานวิ่งเพิ่งส่งอีเมลมาบอกว่าจะเริ่มสตาร์ตตอน 6:30 นะคะ ก็แอบหวั่นๆว่าจะทนร้อนไหวไหมนะคะ แต่ก็ต้องรอดูอากาศกับเขาเรียกว่าอะไร นั่งแดดหน้างานอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็จะพยายามวิ่งให้ดีค่ะ ให้ได้แบบปิด sub 45 ก่อนที่จะแบบไป ATM นะคะ มันจะได้ไม่ต้องรู้สึกกดดันมากนะคะ ค่ะสำหรับ week ถัดไปอีกนะคะ ก็ตารางอ้อมซ้อมอ้อมก็จะมีการปรับอีกนะคะ เพราะว่าอ้อมไป Race A ของระยะ 21K ที่ไต้หวันนะคะ ก็พยายามจะต้องปิดให้ได้ 140 นะคะสำหรับ Race A ที่ไต้หวันรอบนี้เนาะ ก็เป็นการวิ่ง Race A 21 กิโลเมตรครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นงานที่ไต้หวันค่ะ และครั้งที่ 2 ก็จะเป็นบางแสน 21 แล้วก็ครั้งที่ 3 จะเป็นที่ขอนแก่นมาราธอนอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ก็จะเป็นที่นั่นเนาะ Race A ก็จะเป็น 21 กิโลก็จะเป็น3ระยะเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ก็ถัดไปอ้อมจะได้พัก 1 สัปดาห์ แล้วก็ไปลุยบางแสน 42 คันค่ะ ซึ่งก็พยายามซ้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงวันอีกทีนึง ถ้าซ้อมเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอ feedback จากโค้ชอีกทีนึงว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยถึงตารางซ้อมของ week ที่ 10 กันเลยนะคะ อ๋อก่อนจะไปตารางซ้อมของ week ที่ 10 นะคะ last week ของอ้อมนะคะ ก็คืออ้อมเก็บไปได้ 55.6 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ October ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันนี้นะคะ อ้อมวิ่งไปทั้งหมด 128.5 กิโลเมตรค่ะ ค่ะสำหรับตารางซ้อมของ week ที่ 10 นะคะ ก็คือโค้ชให้ตารางมาทั้งหมด 4 วันเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นวันแรกเนี่ยวิ่ง interval นะคะ 400 เมตร 12 เซตนะคะ คุมเวลาภายใน 100 วินาทีค่ะ วันที่ 2 นะคะ จะเป็นการวิ่ง interval นะคะ 3 เซตด้วยกันนะคะ จะเป็นการวิ่ง 3 กิโลเมตรจำนวน 3 เซตนะคะ คุม pace 440 ค่ะ แล้วก็วันที่ 3 นะคะ จะเป็นการวิ่ง 12 กิโลเมตรนะคะ คุม pace 5 ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันสุดท้ายนะคะ จะเป็นการวิ่ง 30 กิโลเมตร คุม pace 530 ค่ะ ค่ะสำหรับตารางซ้อมของวีคที่ 10 นะคะ ก็ไม่ได้มีความกังวลมากเนาะกังวลอย่างเดียวคือซ้อมไม่ทัน เพราะว่ามันจะมีเหมือนมีบางอย่างตลอดที่แบบว่าทำให้อ้อมต้องซ้อมช้าเนาะแต่สำหรับโปรแกรมของวีคนี้นะคะ อ้อมก็มีขอโค้ชปรับนะคะคือ 12 กิโลเมตร pace 5เนาะเราก็ขอไปลงตารางแข่งจริงนะคะ การวิ่ง 10 กิโลเมตรคุม pace 4:30 ค่ะ เพื่อทำ sub 45 ใน race A ให้ได้นะคะ ก็จะมีแค่ตารางตรงนี้นะคะ ที่อ้อมขอปรับนะ แล้วก็ส่วนอื่นนะคะ ตารางส่วนอื่นไม่ได้มีความกังวลมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า 400 เมตร มันเป็น pace ที่แบบ pace 4เนาะมันไม่ใช่ 3 ปลายอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการซ้อม แล้วก็ 30 กิโลเมตรยังไม่เคยซ้อมเลย แต่ว่าการคุม pace คือไม่ได้โหดร้ายมากนะคะ ในรอบนี้ก็เป็น 5:30 เนาะทำให้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่าน่าจะปิดได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ค่ะสำหรับ week 10 นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ week 11 เนี่ยอ้อมมาแชร์ตารางซ้อม แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตว่าอ้อมซ้อมอะไรยังไงไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ทำภารกิจพิชิต sub 45 สำเร็จหรือยังนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกัน EP หน้ากับ Week 11 First Marathon ค่ะสำหรับ EP นี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน